ขอบคุณหัวใจครับขอบคุณครับ เฮ้ย
มาแล้ว เฮ้ยพี่พลอยมินิ
เขาบอกว่าว้าว
เฮ้ย
พี่พลอยมินิสวัสดีครับ ครับพี่
คนดังเหรอ
สวัสดีครับ
ใช่พี่
มีแต่คนดังวะ
พี่พลอยมินิพี่พลอยมินิ
เล่นด้วยได้ไหมครับสุดสวย
พี่ลองส่องเพจเฟซบุ๊ก
พลอยมินิเหรอ
ใช่พี่ TikTok เฟซบุ๊ก
เขาให้แฟนเล่นหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่ผู้หญิงนั่นแหละเมื่อกี้นะ
ไอดีผม
มินิเกม
ไอดีผมไม่เคยให้ใครเล่นครับ ผมเล่นคนเดียวครับ ไม่เคยมีใครเล่นไอดีผมครับ
โอเค
ผมคนเดียวแล้วคิวเดย์ก็ของผมคนเดียวครับแรงก็ผมคนเดียวครับ ไม่มีใครกล้าเล่นไอดีผมครับ ที่เห็นเก่งๆนี่คือผมคนเดียวครับ
อันนี้ปืนอะไรเนี่ย
แหม
ทำไมพลอยมินิเกมไม่ขัด stream ทำไมถึง ขึ้นว่าเล่นเมโทรอยู่ อ๋อนี่ไงโอเคตามทันละ stream relay
กดติดตามให้ด้วยนะครับกดติดตาม
เล่นไม่ได้ อ่ะอ๋อ
เฮีย ผมว่าแล้วอยู่นู่น
ไหวเปล่าดีมาก
ก็ฝากพี่พลอยแบกด้วยเดี๋ยว
หวานเจี๊ยบเพื่อนมีสโมกปะ เดี๋ยวมันนวดนะเพื่อนอย่าวิ่งมา
ใครกระโดดหลังจริงเหรอ
ไอ้เพื่อนอย่าวิ่งมาไม่มีเหรอ
มี
อยู่หลังคาอยู่ มันปีนหลังคาบ้านได้เหรอ
ไม่ไหวไม่ไหว
รอหวดแย่เลยอะ
มันเลือกปืนได้ปะ
โอ้เจ็บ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 มากเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก ตัวข้างบ้านเจ็บมาก
พี่ผมค้างใต้บ้านนะ
มา
ฝากที ไอ้พี่เราไหวเราไหวเราไหว ท้ายแรง
เอ้า อุ้ยเหมือนมีตัวชิด
สองตัว
ตัวบอลเจ็บอยู่
แฟนขึ้นหาเบอร์สี่
อยู่ฝั่งซ้ายแล้ว
มีพีก็สนด้วยเหรอ
เราไม่ทันได้ทำยาเลย
เออผมเพิ่งรู้นะเนี่ยมีพี่ก็สนด้วยเหรอ
มีพีก็สนด้วยเหรอ
แพ็ค โชคดีนะ
ไม่เกมแรกเป็นมารยาทที่เป็นมารยาท
เราเลือกปืนได้ปะ
ถ้าโชคไม่ดีจะได้ปืนโคตรขี้กากอ่ะ
แต่น้องผมแพ็คโชคดี โอ้โห
เฮ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยแพ็คโชคดีไอ้เหี้ยมาหน้าตามเพื่อนเลย
นี่ฟังเสียงนะ ดูฟังเสียงนะ
โอเคดูปืนฉันนี่ แพ็คโชคดีอ่ะหรือโชคร้ายไม่รู้
เอา
ปืนพกกับ ก็โชคร้ายอ่ะ
โอ้โห
ชุดเดียว
ไม่เอาว่า
โอ้ยหลังคาหลังคา
ไม่ได้
หลังคาหลังคา
ระยะประชิดอย่างเดียวเพื่อนมีปืนอะไร ปืนพกกับปืนเนี่ย
ขับรถตำแล้วพี่วันเนี้ย
ปะ
ไปดีกว่าเว้ย
แต่ต้องไปเก็บศพไอเดมอนนี่
ล่วงได้ล่วงล่วงได้ล่วง
เป็นดูปืน
ลงรถอะ
ระยะประชิดเท่านั้น เอาเลยอะคะ มันกล้าชาร์จหรือเปล่าที่ปืน
ชาร์จหาไม่ชาร์จนะ
โอ้โห
อุ้ยเจ็บมากเพื่อนเจ็บมาก
จำพี่ผมว่า
เจ็บมากขาดไม่เดียว
พี่เออ ไม่เดียวไม่เดียวใจกล้าหรือเปล่า
โอ้ยอ่ะ ระเบิดตามกูอีก
เราไม่ล่วงเข้าหัวละ
โอเค
ไปเจาะยัง ไม่บอก เดี๋ยวรอครับ
อ๋อ เมื่อกี้เราห้าวไปว่ะเราขอโทษทีมาทีม เราไม่น่าห้าวเลย
เอาเลยพี่
ตายพี่ตายพี่เรียก
เล่นด้วยได้ไหมครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวขอเล่น WOW กับตี้นี้ก่อนนะเดี๋ยวจบไปเดี๋ยวออกไปเล่นด้วย สวัสดีครับเลิฟเลิฟสวัสดีครับสวัสดีครับผม ไอ้เต้าส่งไม่ไปทำไมอ่ะ
เฮ้ยมีเค
มันบั๊ก
มงเคไม้ด้วยวะ
ถ้าใครที่ส่งไม่ไปอ่ะออกแล้วก็เข้ามาใหม่ค่ะ ชื่อหนูน่าจะจำกันได้อยู่เนาะมันไม่น่าจะพิมพ์ค้นหายากเนาะพอมินี่อ่ะ
อันนี้คมดีกว่าบันนี่
มันไม่น่าจะพิมพ์ค้นหายากเนาะออกไปก่อนแล้วก็พิมพ์ค้นหามาใหม่ก็ได้
เกมนี้จริงแล้ว
ไงพลอย
โชคดี
เอาจริงเอาจริงเอาจริง
โชคดีจัด
เอาจริงละ เอาจริงละ เอาจริงเอาจริงเอาจริง
ดีแบบไหนบอกฉันที
เอาจริงแล้ว เอาจริงเอาจริงเอาจริงโอ๊ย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 
เจ็บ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 บ้านล่างเจ็บมาก
ขาดกี่เม็ด
เน็ตมาวะ
ขาด2 เม็ด2 เม็ด
สองจริงหรือเปล่า
ตรงนี้ตรงนี้
เอาจริงกี่โมง
มันทำอะไรอยู่ตรงนั้น
โอ้ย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 
นี่เน็ตอะไรพี่
ต้องเอาตัวนี้ก่อนอะเบอร์3เรา
พูดงี้วิ่งดิ
ว้าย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 
วิ่งดิจาน
ขอปั๊มยาแป๊บ
ฝั่งนู้นขาวจริงแล้ว ฝั่งนู้นขาวจริงแล้ว
จริงแล้วจริงแล้ว
แบบไหน
วันนี้อุ้ย
เอาเลยผมเลย ไป
ขอโทษ
ไปเลยตัวล่อไปเลยตัวล่อ
จะให้ทีมนิวเคลียร์เรปะล่ะ
มีตัวแบกผมวะ
เฮ้ยมันชิดนะเหมือนมันจะเน็ต
เน็ต
FC พลอยมินิวันที่
ไม่เน็ตไม่เน็ตไม่เน็ต
32 งับ
ฝั่งขวาฝั่งขวา
นิวเคลียร์
โอ้ยหลังห้องน้ำโคตรเจ็บ ขอดึงไม่เสร็จนะ
เหมือนทางนี้จะเข้านะเบอร์สาม
โอ้โห
เห็นปะเห็นปะเห็นไฟปะเห็นไฟปะ
กำลังดึงกำลังดึง
ปุ้ง มาดิ
ร้อน
กำลังดึงเพื่อน
กูถือ DBS
ร้อนร้อน
กลับมาพี่กำลัง
กูถือ DBS
ปากยิงตรงไหนวะ
หลังว่า
โอ้โหโดนงูดิน
เออ
โดนงูดิน
อย่าให้ทีมเราต้องเอา
โดนงูดิน
งูดินผมชุบเพิ่ง
จริง
ภาคพื้นดินภาคพื้นดิน
เสร็จ
งูเขียวหางกระดิ่ง
โอ้โห
ภาคพื้นดินภาคพื้นดิน
รุ่นนี้น่าจะงูดิน เป็นรุ่นงูเขียวหางกระดิ่ง
หางไหมตัวเนี้ย
โอ้โหแพ็คโชคดี
มันไม่มีอมโพ
แพ็คนี่อะไรวะเนี่ย
อะไรน้ำผึ้งวะ
ฝั่งขวา
เฮ้ยเฮ้ยใครเปิดอะไรวะเฮ้ย
ดูทางนี้ไม่ได้ทางนี้ไม่ได้
ไม่ชอบอะไรด้วย
สายลมสายลมสายลม
อืม
ดึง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 
สายลม
อัดปีศาจ
พี่จอนพี่จอนพี่จอนลืมบิ๊กช่วยผมด้วย
เฮ้ยมีคนขับรถมีคนขับรถ เฮ้ยมันชาร์จเบอร์สี่มัน
มาเข้าบ้านไปมาเข้าบ้านไป
เขากล้าเหยียบฉลาม
ชาร์จเบอร์สี่
พี่ไปเล่นเลย
ยังวะ ฉลามอ่ะสวย มันอีกแล้ว
รอดปะ
อะไรนะเป็นคือตลก
รอดปะ มาเติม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 
หางไหม ไอ้
เบอร์สี่เล่นมา
กลับเลยมากลับเลย
เบอร์สี่มา
มาหน่อยดันมาเลยดันมาเลย
ที่โดนที่ตัว
พี่ใช่ไหมอยู่พี่ใช่ไหมอยู่
หลัง
ใช่ไหมอยู่พี่
โอ้ เป็นคนเลยเลย
เดี๋ยววะ
อะไรอะ อะไรอะน้อง อุตส่าห์ให้ยิงก่อนแล้วนะหนูยิงไม่นกเฉย
ดึงดึงดึงเข้านะพี่
สวัสดีครับคุณพลอย
สวัสดีครับ
พี่ให้ยิงก่อนแล้วนะน้อง
สวัสดีครับ
พี่ขอกระสุนด้านนะพี่
ตัวพี่แสบ
เออ
แสบ
ยิงไม่ตายเลย
โดนสวนเข้าไปนิดเดียว ล้มเลยอะงงมาก
แป๊บนึงนะทำไมปุ่ม
ไว้ ได้พูดนะได้พูดนะ
บันทึกเอาปุ่มนี้ออกอันนี้คือปุ่มหนูยังวะ
ได้พูดอะไรพี่ให้เปิด
เออใช่ละ
ก็สิบว่ะ
จริงปะล่ะ
เอ
ใครถือก็ผิด
จะหายจะหาย
ล้มล้ม
มานี่มานี่
ขวาล้มขวาล้ม
มานี่มานี่
ไอ้เหี้ยทำไมยิงไม่โดนเลยวะผม
มีไม่ค่อยมีมุมเล่นเลยวะ
ล็อกความผมสองตัวเลยพี่
มาแล้ว
คือแรง
โอ้ยจะมาโดนกูไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นะ
สวย
แต่ตัวเดียวเหรอตัวเดียวนั่น
เออ
ครับ
อีกตัวหนึ่งโดน
ไอ้เหี้ยผมถอยมาไม่โดนอีก
เจ็บอ่ะอ๋อ
ไปเหลือตัวเดียวตัวเดียว
ไม่สู้อ่ะ
พี่หนึ่งคันเลยพี่คันเลยพี่เบอร์สี่คันเลย
มันกันเสร็จ
คันเลยคันเลย
โอ้ก็ได้
ขวามือมา
เอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ย
อีกตัวหนึ่งแอบดึงนะอีกตัวหนึ่งแอบดึงอ่ะ
ดึงนะไม่ได้ดึงนะเหลือคนเดียวพี่บอยคนเดียว
อย่าทำทรงไว้หมดเลย
ใต้เนิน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 ชุบอยู่
ไม่เชื่อ
ใต้เนินชุบอยู่เน็ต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 
อย่ามาทำทรง ข้าไม่เชื่อ
กดสู้
ดึงเสร็จนะโป๊ะดึงเสร็จนะดึงเสร็จนะ
มาชุบไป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 ถอยลงมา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 เออเออ
หมดอ่ะ ติดหมดอ่ะ
แผ่สนาม
ดึงกันไม่ทันอ่ะโอเคนะ
ขึ้นไปชุบขึ้นไปสับอ่ะ
เอาอะไรดีนะ
มีมา
ขวามือมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบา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 
โอ้
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนอกวง
กันนึงนะ
เอามาเลยเพื่อน
เอาชิบหายไม่ได้ดู ดึงต่อนะดึงต่อ
เพื่อนน็อกสองแล้วนะ
ไอ้เพื่อนดึงอย่างเพื่อนดึงอย่าง
ต้องทีมแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเลยตา
มัน
ดึงอะไร
แล้วอ่ะ
มันสแนปยิงนะมันสแนปยิงมันสแนป
เดี๋ยวรอฝั่งนู้นมาเดี๋ยวรอฝั่งนู้นมา
ตรงนี้ตรงนี้
ซ้ายมา
ดูฝั่งโน้นดูฝั่งโน้น
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไม่ได้อ้อมนะ
กันเอ้ย
น้องๆเพื่อน
สวนมันสวน
เบอร์สามยังไงอะเบอร์สาม
ขอดึงยาก่อนเพื่อนต้นไม้ฝั่งไม่อยู่โดนเลยเอาหัวโผล่ไปฝั่งนั้นเนาะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Location.
ไปที่ผมยิงน็อก
โอ้
หนึ่งดัก
โอเคไม่เห็น ตัวหนึ่ง
สวย
โอ้โห
ที่ตรงนี้เพื่อนน็อกตัวแรกอะเขาชุบกันอยู่
วัดนะวัดสุดนะ
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ไม่ได้
ลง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 
เพื่อนเดียว
เอา
เจ็บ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 
เจ็บมาก
กำลังไปกำลังไป
ไม่ดึง
พี่ออกขวาเลยเพื่อน ไปหาเบอร์สี่แล้ว
ไม่จริง
ไปเร็วรีบเข้า
เจ็บเบอร์สี่เจ็บเบอร์สี่เจ็บ
เจ็บแล้ว
กลางกำแพงกลางกำแพงเบอร์สี่เจ็บ เออ
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเรื่อยๆเพื่อน
มันเป็นการปลุกเป็นการปลุก
เอ้ย
ไม่บอกเลย
ใช่ใช่พายุ
เพื่อนเจ็บเจ็บเจ็บหนึ่งเข้าเลย
เป็นการ
โอ้โหคือขี้กากขึ้นไป
ไปเข้าเลย
เติมปากหน่อยได้มีแรงเล่น
เพื่อนต้องขึ้นเขาดิ
เอาไม่สุ่มรอบนี้ไม่ได้ขี้กากยังไง
เพื่อนไปเพื่อนเพื่อนไปด้วยไปด้วยเพื่อน
ไหนไหนมามามามันอยู่ไหนวะ
เขาอยู่บ้าน
โอ้หลังคาหลังคาหลังคา
ไอ้
เฮ้ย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 
ขึ้นรถเพื่อนขึ้นรถขึ้นรถ
เพื่อนกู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 
เพื่อนสวน
เอาดิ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 เออ
เจ็บเพื่อนเจ็บเพื่อนหัวสองหัวสองหัวสอง
เพื่อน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 หน้าพลอยเต็มเลยเฮียเพื่อนหนีก่อนเพื่อนหนีก่อนเต็มเลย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  ลาไปก่อนเบอร์สองลาไปเบอร์สองลาไปโอเคโอเค
เจ็บเจ็บเจ็บหัว2 เมตรหัว2 เมตรหัว2 เมตรขวากูโดน
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
ไอตัวขี่รถเจ็บมาก smoking smoking every day
ทะลุทะลุ
โดนเหยียบ
จอดจอดจอด
รถแล้วคนรถระเบิด
มันยังไม่เห็นเรามันยังไม่เห็น
Thank you bro.
สวยแบบนี้สวยแบบนี้สวย
หลังหินหลังหินหน้าผมเลย
เอาปะ ไปสี่เอาปะ
โดนเน็ตโดนเน็ตโดนเน็ต
อุ้ยหลังเข้า ล่วงล่วงสี่หลบหลบหลังมาหลังมาหลังมาหลบหลบหลังหินหลบหลังหิน
กูจก
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน โดนี่ ยา
แต่กันอยู่พี่แต่กันอยู่ตรงผมตาย
โอ้ถามจริง
ไม่มี
โดนทหาร
ไม่มีใครแตะไม่มีใครแตะ
ทหารราบแตะ เออ
เน็ตนะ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 
โกไรเดอร์นะโกไรเดอร์นะ
เลยเพื่อน
สะบัดหัวสะบัดหัว
ยิงได้
หัว
ตัวหนึ่งอยู่ไหน
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ต้นไม้เห็นไหม
เห็นละ
จะถ่ายพี่แสบ
เลยดูปืนพี่เขาดิ
แตกกันได้แล้วมาดิ
อยู่ไหนวะ
ก็ได้พี่
เอ้ยอยู่ตรงไหนอะ
ขวาขวาพี่ขวาขวาขวา
เบอร์สี่มาให้เพื่อนหน่อย
ขวาขวารู้กันอะ
อยู่ในใจใช่ไหม
อยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำหมอ
แต่ไม่แต่ไม่แต่
โอ้ยเขาแตกกันน่ะเขาแตกกัน
สวัสดีเจ้าแก้มป่อง
ลุมอย่างเดียว
ปากน้ำศพ
เกมนี้มาว่ะเกมนี้มาว่ะ
อย่าให้ต้องเอาจริงอย่าให้ต้องเอาจริง
เอาเกมที่10
เพื่อนเปิดไปด่าเลยเพื่อน
เลย
ปีศาจสายปีศาจ
อุ้ยปืน <laughs> ปืน
ดี มีคุณภาพ
แลกกันไหม
โอ้ยเขาแตกกันนะ
โอ้โห โอ้โห
ยิงนะรอยิง
ครึ่งหลอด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 เออ เออ อุ้ยโดนขวาโดนขวาโดนขวา
ขับรถออว่มไปยิง
เน็ตไปเน็ตไปเบอร์สองเน็ตไป
มาเข้ามาโดนพี90นะเข้ามาโดนพี90นะ
ชุบกัน
เข้ามาโดนพี90นะ
ชิบหายละ
ไม่ร่วง
พี่เบอร์สี่เน็ตไปอ่ะใต้เนินเลย
เข้ามาโดนพี90นะ
สามตัวชุบกันอยู่นั่นอ่ะ
เข้ามาโดนพี90นะ
หนีล้ม
ไม่กล้าเดินหรอก
จริงๆเขาใจเสียแล้วเขาใจเสียแล้วเหลือสาม
เขาไม่เดินเขาขี่รถ
เฮียเขาไม่เดินเขาไม่เดินจริง
จูเบะ เบะ
สวย
หนีแตก
ใครเขาเปิด stream วะเบาสิ
เฮียเอ้ยใครเอารถไปให้เขา
ใคร stream snipe วะ
ไม่นะ
ใครมัน stream snipe อยู่วะ
10 วิอ่ะ
เบาสิ
ดีเลยเกือบ10 วิอ่ะ
เลิก stream snipe สิมันไม่ได้กลัวที่ stream snipe นะมันรำคาญเสียงตัวเองเว้ย
อ๋อทำไมรู้จุด
เออดราม่าดิเดี๋ยวจะไปดราม่าในกลุ่ม PUBG ดิไอตัวนี้นี่ยังไงเนี่ย
แล้ว
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งช่วยหน่อย
ไม่มันมีตัวอยู่ข้างบนมันมีตัวอยู่ข้างบน
เจ็บมากเจ็บมาก
โอ้ย
ในนี้ดึงอยู่ใน น็อกสามน็อกสามมันเหลือตรงรถตู้เหลือตรงรถตู้ห้อง
สยองขวัญ
ตัวเดียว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 
ชัวร์
คัดไปคัดไป
เออ
เฮ้ยทีม
ท้ายเริ่มมาแล้ว
บ้านกินคน
เริ่มมาแล้วท้ายเริ่มมา
ทีมเราต้อง reset ใหม่ว่ะเราต้อง reset ใหม่เราต้องเอาจริงอีกรอบละ
reset reset
เออเราต้อง reset ว่ะ
reset reset
มาไทยภาระ
เราเอาใหม่ดิ
ไอ้เรากูเพลงโชคดีดีไรมันก็เป็นแบบนี้ตลอด
เดียวไว้ก่อนเลย
ดูปืนเพลงโชคดีเลย มันโชคดีตรงไหน
ไม่อยู่ไหน
หลอกไม่ไหว
บ้าน
นี่
บ้านนี่ปะ เออเขาอยู่ข้างหลังมั้งไม่น่าถามฮัลโหลใครพูดวะน่ะ
เดมอนนะคะเด็ก
ใช่
เดมอน
พูดว่าอยู่นะ เดมอน
แล้วตอนนี้ต้องเอาจริงเลยเราต้องเล่นแบบ play safe
ใช่
โอ้ safe safe เลยเหรอ
safe มันก็แค่ภาษาอังกฤษคำหนึ่ง
ปืนค่ะ
รอให้อะไรไปแล้ว
สเปรย์ไกลไม่ได้
เฟี้ยวโอ้โหใครน็อกอ่ะชุบหน่อยใครน็อกอ่ะชุบหน่อย
เฮียแล้วไปขาอ่อนวะ
อะไร
เราไม่ต้อง save เราจะ save ทำไม
ไปแล้วเดี๋ยวผมดึงก็ได้
นี่เราจะ save ทำไมนี่
โอ้ตรงนู้นขวามือขวามือ
นี่เน่หนึ่งตัวไปแล้ว
ไปเลยเพื่อนไปเลยไป
โอเคทำไมมันเงียบจังวะ สวยไปสอง
ใครยังมาต่อ
ทีมเขาไปสองทีมเขาไปสอง
งูฉก
พี่แสบตายแล้วใช่ไหม
พี่ยิงคนชื่อกวนอูอ่ะ เฮ้ยทำไมมันนิ่งจังอ่ะ บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
โฉบให้
บ้านมาพี่มาบ้านพี่วุ้ยอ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 ุ้ยนางตัวดีมารอฉกฉัน
หนึ่ง เม็ดเพื่อน สี่สวย
อ่ะ
ใส่ก้า2 เม็ดไม่รู้
ตอนนี้เราเอาจริงตาหน้าเราโยนตาหน้าเราโยนได้โยนได้โยนได้ต่อให้เขาหน่อยต่อให้เขาต่อให้เขา
ต่อให้ใช่ไหม
ว้าวอีกไหม
ได้เลย
ตอนนี้เราต่อเราตอนนี้เราต่อให้เมื่อกี้เราชนะละ
หัว ขาใครโผล่
ซ้ายน็อกซ้ายน็อกอุ้ยอันนี้ต่อให้อุ้ยไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้วต่อให้ต่อให้
กินแล้วเสร็จแล้วนะ มีอะไรผิดพลาด
หลังคอนน้ำเงินหลังคอนน้ำเงิน
บ้านเรา
อู้เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากหัวเด้งหัวเด้ง
ไม่เจ็บเท่าไหร่ไม่เจ็บเท่าไหร่บอกเลยไม่เจ็บเท่าไหร่
ใครเอาปืนนี่มายิงผมวะ
ร้อนบอกเลยร้อนตรงนั้นอะ
บนบ้านผมนะ
นี่แน่ นี่แน่
ถามจริงคือไทก้าระยะนี้
กวนอู โดนแน่ นี่แน่
คุณพลอยบ้านผมคุณพลอย
เน็ตมาดิเน็ตมาดิเน็ตจริงก็เน็ตมาดิ ใส่ ใครจะเป็นเศรษฐีใครจะเป็นเศรษฐี ใครจะเป็นเศรษฐีใครจะเป็นเศรษฐี อ๋อแน่จริงก็ลงมาดิลงมาดิ
ไม่น็อกได้ไงวะ
ลงมาดิลงมาดิมาดิ มาเร็วมาเร็ว ฮัลโหลอยู่บ้านนี้กูสุดท้าย มาดิ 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 ตอนนี้เราไม่เอาจริงละเราจะโยนเกมให้เธอ เราไม่เอาจริงละเราเดี๋ยวจะโยนเกมให้เธอนะ
อยากโชคดีโอ้โชคดีวันไหนวะ
น็อกสักตัว
เฮ้ยออกซ้ายป่ะหลังหินออกซ้ายหลังหิน หลังหินได้หลังหินได้หลังหินได้
Marked a location.
หนึ่งโต เนี่ยเนี่ย อุ้ยไม่โดนตรงนี้เลย
แฮกโชคดี
รถมารถมารถมา โอ้โหรถขับมาด้วยความแรง
ทำอะไรวะ
แรงมากโอ้โหรถคว่ำ
ความ
รถคว่ำ <laughs> กูไปแล้วกูสวย
มีรถมา อันนี้หรือเปล่า
Watch out!
ใช่ใช่
โอ้ไม่ร่วง
มาทิ่มวะ
โอเคเขาแค้นจัด
นอก
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหร้อนรนโอ้โห โอ้โห
ไอพี่ข้างล่าง
อุ้ยเขากำเนิดว่ะ ย้ำก่อนค่อยว่ากัน
เล่นด้วยได้ไหมครับ ปลดแบนเมื่อไหร่เนี่ย555
แบนไหนอะ
หกว่ะ
เอาแพ็คโชคดีสิ
ตัวหนึ่งด้วย
ทำไมมีจุดสองจุดวะ
ทำไมแพ็คโชคดีมันไม่โชคดีเลยวะ
เอ้า
ตรงนี้
ถามจริง เชี่ย
โอ้ยไม่ออก
เพื่อนเราออก เพื่อนเบอร์หนึ่งออกเหรอ
หกเลยเฮ้ย
เที่ยววง
ยังอยู่อยู่พี่อยู่พี่
โอ้โห
ทำไมวงมัน
เอารถไปเลยพี่ต้องเอารถไป
จังวะ
ปืนพกสไนเปอร์
ไม่มีใครชุบไปสีเหรอ วงมาวะไม่ทันวะ
เฮ้ยทำไมมันบีบกันเงี้ย จะตายวงเอาน่ะ
บีบไปฝั่งเราวะ
เออ
แปลก
เฮ้ยซื้อวงไว้ปะวะ
เราไปอยู่ปิ่มวงเฉยเลย
มันจบกี่โมงอะตอนเนี้ย
ท้อเหรอพี่
รู้สึกชนะเกินไปอะรู้สึกไม่ชอบเลยมาเพื่อน นี่ปะ
ดีครับ
เบอร์สามนี่ปะ
Watch out!
เอาไว้ก่อนเลยพี่เอาไว้ก่อนเลย ก่อนเลยเดินหน้า
แต่ดำแต่ดำ
อืม
แต่ดำเออแต่ดำแต่ดำแต่
พายุ
ยัดแล้วไม่รู้แหละ
ดำ
จนวิกเอาจังอะ
แต่ดำ
ข้าวด้วย
แต่มันโจดังตัวเราวะ
กดให้กดให้เล่นหน้าเนินไปเล่นหน้าเนินไปเล่นหน้าเนินนะ เอาหน้าเนินให้ค้ำเนาะ ค่ะมันไม่กล้าโผล่หน้าเนินเลยโอ้ ฉันมา support นายแล้วเบอร์สอง เพื่อนค้ำหน่อย ค้ำหน่อย นี่ไง เขาเล่นกันเป็นทีมเขาสามัคคี เขาสามัคคีเขาเล่นกันเป็นทีมค้ำหน่อยเพื่อนค้ำหน่อย
สวยสวย
อย่าออกขวาเยอะกลับมา กลับมา
ไม่ต้องกลับแล้วจังหวะนี้
ไปเลยลุยลุย ลุย
ไหม
เขาเล่นกันเป็นทีมเขาไม่บุกเดียว
ไปเลย
แก้แล้ว
สี่เกม
ไง โอเคกูเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่นะแต่กูแหลมจัดเลยอะ
แพ้ 555
แกอะไรเราชนะนี่
เดี๋ยวไปก่อนนะคะขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ
เอาคุณครับพี่สวัสดี
ครับ
บอยเล่นเปล่าบอย